มาจากตลาดบ่ได้หยังพี่น้องได้ปลามาปิ้งมาเผา สิก้อยปลานำต้มปลา แต่ปลาสองโตตัวบ่ใหญ่ดอกตัวน้อยๆอืมคืออยากกินปิ้งปลานิล เผาปลานิลว่าซั่นซาปลาเผาเด้อพี่น้องเด้อ อืม ปลาที่เฮาหั่นแล้วเนาะสิพักก้อยปลากินเด้อพี่น้อง เห็ดตัวหนึ่งก้อยตัวหนึ่ง ลาบตัวหนึ่งนี่สิเห็ดต้ม อันนี้จะทำต้มนะคะ จะเผากิน อืมพี่น้อง ต้มปลานี่ ต้มปลาก้อยปลา เห็ดกับข้าวแลงเด้อพี่น้องเด้อ ปิ้งปลาพี่น้อง โอ้ยดำปื้อๆ อืม ก้อยแล้วพี่น้องเสร็จเรียบร้อย อืม มาซีมกันนะน่ะ ก้อยปลาประมลนี่
ไปจบมา
อืม แล้วแต่ขัวก็ขัว ซีมรส คันบางนาวข้างในอะไร เป็นอะไร
อืมครับ
พอดีบ่บ่เข้มบ่
มา
อืม เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้องเสร็จเรียบร้อยปลาก็สุกแล้วต้มปลาอันนี้แบบขั่ว มามากินข้าวกันนี่ พี่น้องมา กินข้าวน้ำข่อยเด้อบัดนี้เด้อ มาเด้อผู้ใดจะกินข้าวมา มามา ต้มปลา
คุณตาคุณตา
แม่กินมาปลานี่ลูก
วันที่สิบแปดคุณตาไปไป พาแขกต่างประเทศไปเที่ยวกัน ใจ
ส้ม
ต้มแบบนี้แล้วต้มปลา
เอาเดี๋ยวว่า
สองอาทิตย์
มันจะบกข้าว
มันจะได้ไป ไป เรื่องเรียก
ขี่มันจะมาใส่
ใส่
มาเด้อมาเด้อ เป็นตักทายเหรอวะเอาสบายดีพี่น้องลืมไปแล้ว
ได้พักบุ้งจะกิน
เอาปากอ่ะ หมกลูกเขาอะ
สบายดีเด้อ เอฟ ซี ทุกคน
มา บอก
ไปอิ่มละ นั่งทิ้งหมูกินบ่
เรา
กินเขาก็ละลายอิ่มละ อย่ากวนนะมี่
เออ นักเลงเหรอ อืม แซ่บต้มปลา เปรี้ยวๆค่ะ
อืม
แซ่บบ่
แซ่บ แกงเอามาอีกค่ะ ไว้แล้วบอก
เบิดแล้วมั้งกินแล้ว
ไปกินได้ไปให้อาย บ้านกิน
กินแล้ว
หืม
กินแล้ว
กินแล้ว
อืม
อยากนัวนักเนาะ แซ่บ คำนึงพี่น้องเนาะหาผักหาบีกับบ่มี
ว้าไปตลาดจนมืดเนาะรถตีนหัว
ไว้เพิ่งนะ มามา
คือลายตู้ปลากันเนาะ เลยของ
หกสิบพันกีบ
ต้องตัวไหน โอ้สมพง
แดงตัวมันใหญ่
อืม
เอาเอามา
คือว่าบ่แพง
อืม
สอง ร้อยหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ
ไปเขา
มันเหนื่อยมันเหนื่อยมันอยากกินเลย มันเหนื่อยแห้งบ่มันเลย ลูกก็บ่สบาย
ไข่อีกแล้วเอาตัว ไข่ดูดู กินบ่นี่เอ้ย
ถ้ามันขี่สุกนะมันไข่รสเล็กน้อยค่ะ
มันอยากย่าง
มันหนีห่างอืมย่าง
มันอยากย่างมันอยากเว้าเอาตัว แม่ป่วนทุกคลิปเลย คลิปไม่เท่าก็พอคลิปไม่เท่า มาคลิปป้าอีก อืม คอยเห็ดสมหน่อไม้มื้ออื่นซิมมึงเด้อ
ตำมาบอก
ตำเอาได้บริขั้นได้
เออตำมา
อยากเค็มเด้อ เฮ็ดยังก็อยากเค็มเด่นจะเป็นหยัง
หนัก
เฮ็ดยังก็บ่แซ่บเลยเด่น เป็นอะไรมือ
เข้มมันแหละมันแซ่บ เผ็ดจางมันบ่แซ่บ อืมทำมือพอดีจังกิน
ว่าเป็นชื่อต่างๆหน่อยน้อง อยากจะครัวเอาปลาเนาะเดี๋ยวโยม
หมอคางดำบ่
อืม
นั่งครัวเอาแล้ว
ตากแห้ง
เขาว่าระบาดขนาดอยู่กรุงเทพบ่
ตากแห้งเอาตากแบบเดียวมา
ซื้ออีโต้ค่ะๆไปเนาะ
น้ำลงแบบเนี้ย
หมด
ปัด
ลงทุนซื้อผ้าอีโต้ถือผ้าอีโต้ไปนำแต่เฮือน
อืม มีอีดีละ
อืม
กลัวค่ะ
แม่นหรอวะ
อืม
คนหนึ่งซอกเก็ตคนหนึ่งตัดขี่ตัดหัว
ตัดหัวเอือบตากแผ่แผ่พาครึ่งพาครึ่ง
ต้องยังจะอาทิตย์หนึ่งเพื่อตากปลามา เนาะ
อืม จากไปอยู่กับไกลเถอะ
อืม
ค่าน้ำมูกน้ำมันแพง
มีเงินเนาะ
ถ้าไปคุณก็ต้องต่ำแบบ
ตามผลิตเนี่ย
ตั้ง อย่างว่ามีก็ต้องสามหมื่นแหละ ถ้าได้ลงไปคุณคนเมื่อคุณเทือทละสองหมื่นสามหมื่นกับผัว
อืม
ของกระเป๋าเนาะ
อืม
โยคุณแล้วมันจะอุ่นใจ
นี่เขาแล้วตัวรถหันเป็นหันเป็นหนี
อืม ลูกเต้าแล้วกินหันกินนี่
อืม จอดสุดทางก็ซื้อสุดทางได้
อืม
อืม
แม่นละ เขาจอดก็เลยซื้อรถ
เด็กน้อยอืม
ติดปากผม นี่
จอดก็เลยซื้อรถ
เด็กน้อยไม่ยัง
เขา
มีเงินเนาะไปหลินเนาะ เอาปลามากิน ซื้อเอาโลอะไรก่อน แปดบาท
ยังซื้ออ่ะ
ปลา
โอ้ยไปซื้อเพียง ปล่อยน้ำเข้ามาเลยปล่อยโลเข้ามาแล้วก็ตันไป น้ำมันลงน้ำก็ปล่อยน้ำออกก็จับเอาเลยเออมันง่ายแค่ อยู่ระยองตะกี้นะตอนที่มีเงินมันบ่ค่อยได้ซื้อหยัง
กระปูก็ไปดักเอาเนาะ
อืม กระปูใบไม้ยามนี่ละ
ซื้ออยู่เจ้าก็ซื้อกุ้งซื้อหยังกินอยู่ ซื้อหยังอยู่
เอาซื้อแล้วเห็ดขีบถ้าบ่เห็ดขีบมันจะบ่ได้ซื้ออะไรละ พักก็เก็บเอาน้ำใหม่ก็หาเอา ซื้อแต่เป็นงัวปลาแดกค่ะนะแนวเห็ดบ่เป็นเลย
เห็นว่าอยู่บ่อกุ้งก็บ่ได้กินได้ของเพิ่นเนาะซื้อเอา
อืม
ยามจับกูจังเก็บกุ้งป่นบ่อกิน
เออยำจับกันกินอยู่เวลากุ้งตายเก็บกุ้งตายแล้วมากิน
กุ้งป่นบ่อ
กระปูบ้านอยู่ระยองคือกันบ่กระปูเฮา
บ่แล้ว
กระปูทะเลบ่
เราจะไปจับกันได้ที่เราจับปูนาบอกพันมาแล้ว
ไวเนาะ
มันหนีบมือจนบ่วาง
จะพาคณะไปอยู่งานสวนงานสวน
อืม
ใครแน่
ถ้ามันหนีบแล้วมันบ่ได้ว่างกับปูดำน่ะนิ้วขาดโทษ นอกจากใจแข็งตีนพูดมันจะหมุนหุ่น อืม ทำไมต้องจะมาจับขุบเอาคือปูนานี่ มันเห็ดโลดนิ้วกับขาด ถ้าบเชี่ยวชาญยันล้อเล่นกับมันปูทะเลนะ หนีบนิ้วขาดเลยเด้
อ่ะอ่ะอ่ะ
ยิ่งติ้งยิ่งหนีบยิ่งติ้งยิ่งหนีบ
โอ้ยโถขนาด
เอาล่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิลาไปก่อนนะจ้า
เอาคือไวครับ
สวัสดีจ้า โอ้โอ้ตายตาย
กินน้ำบ่ลูก